พรรคก้าวไกลเสนอให้ยุบกอรมนครับ นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พรรคการเมืองนี้ได้เปิดเผยตัวตนว่ามีความมุ่งมา่ปรารถนาร้ายหมายทำลายความมั่นคงและการดำรงอยู่ของประเทศไทยอย่างชัดเจน
เรียกว่าเป็นประเด็นขึ้นอีกแล้วค่ะ หลังจากที่พรรคก้าวไกลมีการชูประเด็นให้ยกเลิกกอรมน ล่าสุดค่ะโลกโซเชียลต่างออกมา save กอรมน พร้อมบอกถึงความสำคัญ เหตุผลที่ไม่ยอมให้มีการยกเลิกกอรมน อย่างเด็ดขาด จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ จากกรณีนายรอมฎอนปันจอ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเชิญชวนประชาชน แสดงความคิดเห็นต่อร่างพรบยกเลิกพรบการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรือร่างกฎหมายยุบกอรมน ซึ่งเป็นร่างที่รอมฎอนและสสพรรคก้าวไกลเสนอเข้าสู่สภาเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ปัจจุบันอยู่ระหว่างรับฟังความคิดเห็นของประชาชนตามรัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด มีผู้ร่วมแสดงความเห็นข้อมูลณวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม กว่า สองหมื่นเจ็ดพัน คน นายรอมฎอนกล่าวว่า กอรมน เป็นองค์กรพิเศษที่ฟื้นคืนชีพในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลังการรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีลักษณะเป็นหน่วยงานที่ซ้ำซ้อนกับหน่วยงานราชการอื่นๆ และเป็นหน่วยงานที่อาศัยกรอบคิดเรื่องภัยคุกคามด้านความมั่นคงเข้ามาควบคุมแทรกแซงชีวิตของพลเรือน โดยเหตุนี้จึงเสนอร่างกฎหมายที่มีเนื้อหา ห้า มาตรา เพื่อยุบกอรมน ยกเลิกกลไกพิเศษที่นำโดยทหาร ส่งสัญญาณเชิงบวกว่าเราต้องการไปสู่ทิศทางทางการเมือง ลดมาตรการทางทหาร สถาปนาประชาธิปไตยที่ตั้งมั่น และสถาปนาสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งนี้ร่างกฎหมายดังกล่าวถูกวินิจฉัยให้เป็นร่างพรบเกี่ยวด้วยการเงิน ซึ่งรัฐธรรมนูญกำหนดว่าร่างจะเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนได้ต่อเมื่อได้รับคำรับรองจากนายกรัฐมนตรี จึงน่าสนใจว่านายกจะมีท่าทีต่อเรื่องนี้อย่างไร ตนเห็นว่านายกควรเปิดโอกาสให้สภาผู้แทนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนได้พิจารณาถกเถียงเกี่ยวกับร่างกฎหมายนี้อย่างเต็มที่ ไม่ใช้อำนาจปัดตกเรื่องนี้ตั้งแต่ต้น นายรอมฎอนทิ้งท้ายว่าการแสดงความเห็นของประชาชนจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อสภาผู้แทนราษฎรในการพิจารณากฎหมาย ดังนั้นไม่ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ไม่ว่าต้องการให้กอรมนถูกยกเลิก หรือต้องการให้คงอยู่ ขอเชิญชวนประชาชนเข้ามาแสดงความเห็นอย่างเต็มที่ ผ่านเว็บไซต์สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ล่าสุดเพจปราชญ์สามสีได้แสดงความเห็นถึงประเด็นดังกล่าวโดยระบุว่าไอ้พรรคก้าวไกลที่กำลังหน้ามืดสนับสนุนในการโหวตยุบกอรมน และโหวตรับร่างพรบยกเลิกพระราชบัญญัติความมั่นคงภายในประเทศปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นการลดอำนาจในการปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยในเขตสามจังหวัดชายแดนใต้ที่ติดชายแดนไทยมาเลเซีย เขามีขบวนการจัดตั้งเป็นพรรคนอกกฎหมายคือคณะก้าวหน้าเป็นกระดูกสันหลังในการเคลื่อนไหวให้กับพรรคก้าวไกล พวกเขาแบ่งเกมและหน้าชัดเจน พรรคก้าวไกลเล่นในสภา พรรคก้าวหน้าเล่นใต้ดิน จะเห็นว่าพรรคใต้ดินอย่างคณะก้าวหน้าเดินหน้าในการดึงไฟใต้ให้ลุกโชนขึ้น โดยการสนับสนุนจัดทำเกมบิดเบือนประวัติศาสตร์ชนชาติไทยมาเลเซียให้เกิดความร้าวฉานมากขึ้น โดยในการบิดเบือนให้เกลียดพระมหากษัตริย์ไทยและยุยงให้เกิดการแบ่งแยกดินแดน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่ง ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียว จะแบ่งแยกมิได้ทั้งที่อาณาจักรปาตานีที่พวกเขาอ้างถึงนั้นไม่มีอยู่จริง ไม่แปลกเลยที่คณะก้าวไกลจะเดินทางสู่การล้มกฎหมายล้มเงื่อนไข ด้วยการยุติอำนาจของหน่วยงานราชการไม่ให้ทำงานได้อีก ดังนั้นเราควรเซฟกอรมน ขณะที่ดร.อิสระอินยาก็ได้แสดงความคิดเห็นถึงประเด็นดังกล่าวโดยบอกว่าการที่พรรคก้าวไกลเสนอให้ยุบกอรมนถือเป็นอีกครั้งที่พรรคการเมืองนี้ได้เปิดเผยตัวตนว่ามีการมุ่งมา่ปรารถนาร้ายหมายทำลายความมั่นคงและการดำรงอยู่ของประเทศไทยอย่างชัดเจน เพราะว่ากอรมนคือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นงานราชการลับพร้อมยกตัวอย่างถึงองค์กรราชการลับในแต่ละประเทศที่ตั้งขึ้นมาและทำงานอย่างหนักในการปกป้องประเทศชาติเนื่องจากการทำสงครามมีทั้งบนดินและใต้ดินพร้อมจี้ถามว่าใครกันแน่ที่วนเวียนตอแยอยู่กับรัฐธรรมนูญของเราต้องการแก้ทั้งฉบับรวมหัวกับไอลอ เอ็น จี โอ ต่างชาติโดยเฉพาะหมวดหนึ่งที่ต้องการให้ประเทศไทยแบ่งแยกได้ใครกันที่จุดประกายคำว่าสาธารณรัฐ
พรรคก้าวไกลเสนอให้ยุบกอรมนครับ นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พรรคการเมืองนี้ได้เปิดเผยตัวตนว่ามีความมุ่งมา่ปรารถนาร้ายหมายทำลายความมั่นคงและการดำรงอยู่ของประเทศไทยอย่างชัดเจน เพราะว่ากอรมนคือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร มันเป็นหน่วยงานข่าวกรองครับเป็นงานราชการลับ พี่น้องลองนึกถึงง่ายๆครับในหนังสายลับเยอะแยะครับอเมริกาก็ ซี ไอ เอ อังกฤษก็เจมส์บอนด์ครับ เอ็ม ไอ ไฟว์ เอ็ม ไอ ซิกซ์ โซเวียตรัสเซียก็มี เค จี บี หรืออย่างอิสราเอลเนี่ยประเทศเดียวรบกับอาหรับรอบด้านเลยนะครับเขามีหน่วยข่าวกรองที่ชื่อว่ามอสซาดครับ นี่ทำงานกันหนักหน่วงแล้วก็รักษาประเทศเขาไว้ได้ ของเราก็มีก็คือกอรมนนี่แหละครับ เพราะว่าการทำสงครามกันนี่มันมีทั้งสงครามบนดินและสงครามใต้ดิน สงครามบนดินก็เอารถถังเครื่องบินทหารไปสู้กันครับแต่สงครามลับใต้ดินนี่มีทั้งการแทรกแซงการบ่อนทำลายก่อวินาศกรรมการทำลายประเทศฝ่ายตรงข้ามจากภายในครับ โดยการไปปลุกปั่นยุแยงให้ประชาชนของเขาน่ะทำลายตัวเองครับ พี่น้องลองมาเปรียบเทียบกับพฤติการของก้าวไกลดูสิครับว่าผมกล่าวเกินจริงหรือเปล่า ใครกันแน่ครับที่วนเวียนตอแยอยู่กับรัฐธรรมนูญของเรา นะครับต้องการแก้ทั้งฉบับเลยรวมหัวกับไอลอ เอ็น จี โอ ต่างชาติเลยครับ โดยเฉพาะหมวดหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยเขาต้องการให้แบ่งแยกได้ ใครกันแน่ที่จุดประกายคำว่าสาธารณรัฐ
ทั้งนี้ดร.อิสระยังบอกว่าใครกันที่ทำลายความแตกแยกของพี่น้องในสังคม ใครอยู่เบื้องหลังยุพวกทะลุวัง ใครกันมาปลุกปั่นให้ลูกหลานเลิกรักพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย และใครกันแน่ที่ต่อยาอยู่กับ หนึ่งหนึ่งสอง พรรคการเมืองไหนอยู่เบื้องหลังเรารู้อยู่เต็มอก พร้อมมองว่าความพยายามในการยกเลิกกอรมน ไม่ใช่แค่การกวาดบ้าน แต่คือการเผาบ้านทิ้ง ข้ออ้างที่ว่าเปลืองงบก็เป็นแค่ข้ออ้างกับการที่ทำให้เรารู้เท่าทันศัตรูในทุกรูปแบบมันจะเสียหายอะไร ต้องเรียกร้องให้เซฟกอรมน เพราะมันคือดวงตาในที่มืดของเรา พรรคก้าวไกลต้องการจะทำลายดวงตาดวงนี้ แปลว่าร่วมมือกับศัตรูในการทำลายประเทศไทย
ใครกันแน่ที่ทำลายความแตกแยกของพี่น้องประชาชนในสังคมครับ ใครอยู่เบื้องหลังยุไอ้พวกทะลุวังทั้งหลายแหล่ครับนักเรียนเนี่ยเลิกเคารพครูครับ ใครกันแน่มาปลุกปั่นให้ลูกหลานเลิกรักเลิกเคารพพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เป็นปัญหาใหญ่ลามไปทั่วแล้วตอนนี้สังคมเราครับลูกหลานหนุ่มสาวของเราเนี่ยถูกล้างสมอง หรือแม้แต่สถาบันเบื้องสูงใครกันแน่ครับที่ตอแยอยู่กับหนึ่งหนึ่งสองครับพรรคการเมืองไหนอยู่เบื้องหลังเรารู้อยู่เต็มอก ผมมั่นใจว่าพี่น้องหลายคน รักพรรคก้าวไกลสนับสนุนพรรคก้าวไกลเพราะคิดว่าเป็นคนหนุ่มคนสาวรุ่นใหม่อยากจะมาปัดกวาดเช็ดถูบ้านที่มันรกรุงรังสกปรก แต่ผมอยากนำเสนอพี่น้องว่าให้เปิดใจพิจารณาดูครับความพยายามในการทำลายกอรมนเนี่ยมันเลยเถิดจากการกวาดบ้านแล้วนี่คือความพยายามในการเผาบ้านทิ้ง กอรมนเหมือนดวงตาของเราที่ทำให้เรามองเห็นในที่มืดเราเห็นโจรเห็นสัตว์ป่าเห็นผี การทำลายกอรมนคือการตัดแขนตัดขาเราเราจะสู้ได้แต่ที่สว่างครับในที่มืดเราสู้ไม่ได้ นี่คือความมุ่งมั่นปรารถนาร้ายส่วนข้ออ้างว่าเปลืองงบเปลืองอะไรทั้งหมดนะมันเป็นแค่ข้ออ้างทั้งเพ เราเสียเงินอะไรเยอะแยะคุณอยากทำประชามติสสรตั้งเยอะตั้งแยะไม่เห็นเปลืองเลย กับการที่ทำให้เรารู้เท่าทันศัตรูในทุกรูปแบบมันจะเสียหายอะไร ต้องเรียกร้องพี่น้องทุกคนครับมีความจำเป็นต้อง save กอรมนนี่คือดวงตาในที่มืดของเราพรรคก้าวไกลจะทำลายดวงตาดวงนี้แปลว่าร่วมมือกับศัตรูในการทำลายประเทศไทยครับ
มาจนถึงตอนนี้ก็จะเห็นว่าพรรคก้าวไกลมักจะเน้นในส่วนของการอยากยกเลิกในเรื่องของการปกป้องประเทศชาติซะส่วนใหญ่นะคะ ทั้งในเรื่องของการอยากยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง การแบ่งแยกปัตตานีมาจนถึงการยกเลิกกอรมน ก็คงจะต้องตั้งคำถามแล้วแหละค่ะว่านี่อะไรคะพรรคการเมืองที่บอกอยากจะทำเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชน แต่มาถึงวันนี้นโยบายปากท้องของประชาชนได้พูดถึงสักข้อแล้วหรือยังคะ